สวัสดีครับพบกับผม Ice Gamer Channel เช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนะฮะ เราจะมาจัดการวิ่งแข่งของป .หก นะครับผม อ้าวอ้าว นี่ฮะโรงเรียนของเรานะครับเราจะจัดการวิ่งแข่งนะครับผม หนึ่ง พร้อมยัง ฟาสแปดอืม อ๋อเริ่มยัง สาม สอง หนึ่งปิดไปแล้วใครชนะเอ่ย โอ้โหสุดยอด ใครชนะ ใครชนะ สอบถามใครชนะ ใครชนะสอบถาม ใครเป็นผู้ชนะครับ สามคนสามคนเอาไหมเอาไหม หนึ่งสองสามไปแล้วครับสามคนครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม เหลืออีกสาม เหลือสี่คนนะหนึ่งสองสาม เอาแล้ว โอ้โห โอเคคลิปก็มีเท่านี้นะครับ ถ้ารู้ว่าใครชนะนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้ดูอีกทีนะครับผม เดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับใครชนะครับ เมื่อกี้ใครชนะครับ โอเคครับ